ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ วันนี้ จะพามากิน นี่นะครับ อาหารสิงโตนี่นะครับผักขี้ริ้วพันตับนะครับ มาพี่น้องมา น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆฝีมือเมียนะครับอืมนี่ ข้นๆนัวๆเลยนะครับพี่น้อง มาผักแก้มก็มีนี่ครับ นี่ อันนี้ทีเด็ดของเราเลยนะครับนี่ทีเด็ดเลย มีผักบุ้งนะครับมีกะหล่ำนะครับเนี่ย สดๆพี่น้อง นี่ครับหน่อไม้สดๆเลยครับผม มาพี่น้องมา เป้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับ มา แก้ข้าวจังหน่อยพี่น้อง มาพี่น้องมา อืม นี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ จิ้มข้นๆนะครับพี่น้อง อืม ล้ำขนาดอืม มาครับมา อาหารสิงโตพี่น้องขออภัย ผู้ที่ไม่กินเนื้อกินดิบนะครับ มา มาแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อ เมียจักไม่รู้ไปไหนทำแล้วก็หายไปเลย สงสัยไม่หิว อืม นี่ครับพี่น้องอุ้ยเนี่ยจิ้มข้นๆนะครับพี่น้อง อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันครับ มาพี่น้องมาส้มตำแซ่บๆพี่น้องมา อื ม ยี่พี่น้องพี่น้องอย่างนี้พี่น้อง ปลาร้าตัวนี้ ปลาร้าตัวนี้พี่น้องอุ้ยมือสั่นอุ้ย อืมปลาร้าตัวนี้พี่น้อง อืมพี่น้อง เป็นโตเลยพี่น้องนะ อืม จับหลายพี่น้อง อืม ตำใส่ปลาร้าน้ำเหรอ หรือ รับบ่ได้นี่ครับพี่น้อง อืม แซ่บๆครับอาหารอีสานบ้านเฮา